สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับกำนันอูแล้วก็ทีมช่างครับ สบริสุทธิ์ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นงาน สั่งจองอีกแล้วนะครับ อ่าคันนี้นะครับ เป็นงานจองของลูกค้าจังหวัดสุพรรณบุรี อ่าคันนี้ลูกค้าอยากจะได้ Hino Mega Series ห้าร้อย เครื่อง เจ โอ โฟร์ นะครับสองร้อยสิบแรงม้าไม่อ่าติดเทอร์โบคือเอาแบบสุดยอดไปเลยนะครับรวมชุดแต่งอีกนะครับตอนนี้เราก็มาดูหัวเก๋งกันก่อนนะครับหัวเก๋งก็จะเป็น หัวนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับจะเป็นหัวเล็กแต่ว่าเป็นหัวที่มีแคปนะครับ อ่า อันนี้เราให้ดูหัว ที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับยังไม่มีการเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเราให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกว่าหัวนี้ไม่มีชนมานะครับ ผุน้อยนะครับหัวญี่ปุ่นอย่างที่กำนันบอกครับมันต้องมีผุบ้างเพราะว่าของเราไม่ได้ซื้อหัวอาบน้ำเราซื้อหัวที่ตัดจากญี่ปุ่นใส่เรือมาเปิดตู้เสร็จกำนันไปซื้อเลยนะครับก็เดี๋ยวให้น้องเขาซูมภายในให้ดูนะครับ ท่านจะเห็นว่าภายในนี่เดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมารื้อนะครับตามสไตล์สบริสุทธิ์นะครับหรือเบาะเอาไป หุ้มใหม่แต่ว่าอันนี้เบาะสวยมากเดี๋ยวต้องถามเจ้าของก่อนว่าจะเอาเบาะเดิม ถ้าเอาเบาะเดิมเราก็ส่งไปซักแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคแต่ถ้าลูกค้าอยากจะหุ้มใหม่ก็ได้ครับแล้วก็ในส่วนของ ผ้าพรมเดี๋ยวเราส่งไปทำความสะอาดแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ภายในเรารื้ออยู่แล้วตามสไตล์ทำสีทั้งภายนอกภายในนะครับอ่ะเดี๋ยวเราวนดูรอบหัวกันสักนิดนึง นะครับ ตอนนี้มาดูที่อาจารย์สันนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์สันทักทายกับ พวกเราหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้อาจารย์สันกำลังวางระบบท่อแป๊บลมนะครับ ก็คือใช้ในอุปกรณ์เบรกนะครับก็อ่ะน้อง ช่างกล้องเดี๋ยวซูม ท่อแป๊บนะครับให้ให้หน่อย อันนี้วางเป็นระบบ ถังเลดคู่ใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วก็แป๊บเป็นไอระบบเป็นกี่หัวจ่าย
สี่สามหัวใจครับ
อ่าช่วงนี้อาจารย์ผมจะเมาครับสามสี่มั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้ก็สรุปนะครับอ่าคันนี้ลูกค้าวางเป็นถังลมเลดคู่นะครับแล้วก็ระบบสามหัวจ่ายแยกเพลาแยกล้อ จุดเด่นของเราก็คือเรื่องของคัสซีสี่ชั้น นะครับก็เดี๋ยวดูที่หัวคัสซีก็ได้นะครับจะเป็นความหนา นะครับรวมกันที่ สิบห้ามิลลิเมตรนะครับก็คือซ้อนกันอยู่สองชั้น คือตลอดเส้นเลยนะครับตั้งแต่หัวคัสซีถึงท้ายคัสซีความยาวแปดเมตรยี่สิบเจ็ดเซน นะครับส่วนแหนบนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง เสริมให้นะครับเป็นข้างละสิบตัว ด้าน รวมแล้วเฉพาะแหนบหน้าก็ยี่สิบตัวนะครับส่วนระบบเบรกนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเรารื้อหมดนะครับจานเบรกลูกเบรกแผงเบรกทั้งหมดเรารื้อออกก่อนนะครับเพื่อ modify ใหม่ แล้วก็ตัวนี้เรามีชุดกันโคลงหน้าแถมให้ด้วยนะครับก็คือตัวนี้ นะครับอันนี้กันโคลงหน้านะครับ แล้วก็ ถังน้ำมันนะครับ เป็น อ่าสองร้อยลิตรนะครับ แล้วก็มาที่ความฟ้างของคัสซี นะครับคัสซีจะเป็นหน้าสิบนิ้ว นะครับดามล่างครึ่งนิ้วดามบนครึ่งนิ้วอันนี้ให้ดูความหนาของเนื้อเหล็กเห็นไหมครับ อ่าที่กำนันชี้ให้ดู ดังนั้น เมื่อน้ำหนักเนี่ยกดลงมาที่หลังหัวเก๋ง นะครับ อ่าคัสซีรับประกันว่าไม่มีหักแน่นอน จะไม่เหมือนกับคัสซีชั้นเดียวนะครับโอกาสหักสูงเพราะว่าด้านหน้ามันจะมีเครื่องยนต์มีเกียร์มีหัวเก๋ง รถเกี่ยวขึ้นมาฟ้าบตูดมันก็จะหนักนะครับเพราะรถเกี่ยวจะหนักด้านท้าย นะทำให้น้ำหนักกดที่ตรงนี้เยอะสังเกตรถที่ไม่ได้ดามคัสซี นะครับรถจะแอ่นกลางนะแก่นแล้วก็พอเราใช้งานมากๆอาจจะทำให้คัสซีหักได้ นะครับส่วน ชุดหลังนะครับ อันนี้เราก็รื้อผ้าเบรกกระบอกเบรกจานเบรกนะครับ และทำให้ลูกค้าใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวเป็นเพลาโบกี้นะครับตัวนี้ อ่าให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้ก็เป็นช่วงล่างสวยงามนะครับ ส่วนคัสซีนะครับก็ ยาวมาตลอดนะครับสวยงามด้านท้ายจะเห็นนะครับ เป็นเหล็กซ้อนกันอยู่สองชั้นนะครับก็วัดจากหัวถึงท้ายก็อย่างที่กำนันบอกแปดเมตรยี่สิบเจ็ดเซน อ่ะคราวนี้นอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะครับ เราได้จัดเตรียมอะไรนะครับ มาบริการทั้งหมดอ่ะเชิญท่านอาจารย์สันนิดนึงแนะนำว่าเรามีเปลี่ยนอะไรบ้าง เดี๋ยวติดไมค์ให้อาจารย์สันก่อน อ่ะ อันแรกก็คืออะไรครับ
หม้อลมเบรกครับ
อ่าหม้อลมเบรกนะครับ
เปลี่ยนใหม่ครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับอ้าว
อันที่สอง
ฉายยี่ห้อให้ดูหน่อยช้าๆหน่อยอ่าอันนี้นะครับใหม่แกะกล่องเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่ามาจากญี่ปุ่นจะใช้ได้แค่ชุดเดียวเราจะต้องติดใหม่สองอัน
แผ่นคาร์ดก็ใหม่ครับ
อ่าแผ่นคาร์ดเป็นหน้า
สิบสี่นิ้วครับ
สิบสี่นิ้วครับแกะดูหน่อยครับใหม่จริงไม่จะใหม่จริงหรือใหม่ปลอม
จริงอยู่แล้วครับ
อ่า
สอสุดต้องจริงครับ
อ่าสอบริสุทธิ์ต้องจริงครับนี่ของใหม่เลยนะครับเปลี่ยนให้ทุกคัน
ครับ
อ่า แล้วก็ท่อแป๊บนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ
ก็ ของใหม่ครับ
อ่าแล้วก็อันอื่นมีอะไรอีกไหมครับแนะนำอีก
เป็น ไส้กรองอากาศก็ใหม่ครับ
ไส้กรองอากาศเปลี่ยนใหม่ครับอ่าจัดให้กับเพื่อนๆไป
นี่ครับ
อ่าอะไรอีกครับ
ลูกยางแท่นเครื่อง
อาจารย์สันเสนอ ลูกยางแท่นเครื่อง
หน้าหลังเปลี่ยนใหม่หมดครับ
เอาแกะกันเลยครับไม่เจ้าหน้าที่ไม่ได้เตรียมกันเลยครับสดๆ
ครับ
อ่าลูกยางแท่นเครื่อง
นี่ ใหม่แกะกล่องครับ
อ่าลูกหน้าใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า
หลังก็ใหม่
อันนี้ลูกหลังก็เปลี่ยนให้อีกครับจัดไป อ่ากำนันนะครับจัดเต็มครับต้องใหม่ทั้งหมด
หลังก็ใหม่ครับ
หลังก็ใหม่นะครับอ่า อ่าท่านเห็นอันนี้จะเป็นบางส่วนนะครับอ่าคราวนี้มาดู
ผ้าเบรกก็ใหม่แล้วนะครับ
อ่ามาดูอุปกรณ์ลังนี้บ้างแถมอะไรอีก นะฮะเดี๋ยวเราหยิบวางกันเลยครับ
หลังนี้ก็เป็น หม้อลมคาร์ดใหม่ครับเก้าสิบมิลครับ
หม้อลมคลาสใหม่เก้าสิบมิลครับอ่า
แล้วก็ซาลาเปาเพิ่มให้ที่ถังลมใหม่
อ่า อาจารย์เขาเรียกซาลาเปาครับก็ภาษาช่างเขาเรียกว่า
วาล์ววาล์วหม้อลมทิฟฟี่ครับ
วาล์วหม้อลมจิฟฟี่นะครับอ่าแต่ว่าอาจารย์เขาเรียกซาลาเปา ขนมจีบซื้อได้ที่เซเว่นอ่ะ
ครับท่อน้ำก็ใหม่
<laughs> ท่อน้ำใหม่อ้าววาง
ครับ
อืม นะครับ
สายอ่อนเบรกก็ใหม่หมดครับ
สายอ่อนเบรกก็ใหม่หมดครับเอาวางแจก
สายคันเร่งก็ใหม่ครับ
สายคันเร่งเอาชูหน่อยนี่เขาไม่เห็นนะเออทางบ้านเขาไม่เห็น
ครับ
อ่าสายคันเร่งใหม่หมดอ่า เอาอีกแจกอีกครับอ่าข้ออ่อนครับ
หัวลูกหมากก็ใหม่หมดครับ
อ่าหัวลูกหมากนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับอ่า อ่า ภาษาช่างเอาอีกแล้วภาษาช่าง อ่าเขาเรียกหัวคันส่งพวงมาลัยนะครับโอเค อืม ช่างช่างผมทันสมัยด้วยอ้าว
นี่สายลมท้ายเครื่องครับ
อ่า
ใหม่ครับ
อันนี้เขาเรียกสายปั๊มลมนะครับอ่าท้ายเครื่อง
สาย power
อ่า สาย power นะครับ ของเมกานะครับ อ่ะอันนี้บางส่วนนะครับ
ครับ
อ่ามีอะไรอีกไหมครับ
ก็เหลือผ้าเบรกครับ
อ่าเดี๋ยวไปโชว์ทางนู้นต่อนะครับอ้าวอาจารย์มา จะเลิกงานแล้วครับ อ่ะจะ ยังไม่หมดนะครับของใหม่ที่เรามีให้ใครดูคลิปนี้คุ้มอ่ะ
ครับผ้าเบรก
คุ้มแน่ๆผ้าเบรกนะครับมาแล้วนะครับ
ใหม่ครับ นี่เบรกหน้าครับ
อันนี้เป็นผ้าเบรกหน้านะครับเป็นหน้ากี่นิ้วเอ่ย
สี่นิ้วครับ
เป็นหน้า สี่นิ้วนะครับอ่าโอเค อันนั้นกล่องอะไรเอ่ยโชว์หน่อย
อันนี้เบรกหลังครับ
อ่าเบรกหลังครับ
ดูนี่ครับ
อ่าใหม่หมดนะครับใครไม่เชื่อว่าใหม่จริงใหม่ปลอม นะครับเชิญครับดู
สายพานก็ใหม่ครับ
อ่าสายพานสายพานเครื่องสายพานแอร์นะครับใหม่ครับ
สายพานก็ ครับ
อ่าแจกครับเราแจกหมด ทุกคันใหม่เหมือนกันหมดนะครับไม่ใช่คันนี้คันเดียวนะครับ อ่า
เดี๋ยวมีอะไรต่อเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเรามีคลิปแนะนำอีกอ่ะคราวนี้มาเครื่องยนต์ครับ
เจอกัน
เครื่องยนต์ที่นี่นะครับไม่มีการล้างโซดาไฟนะครับเราล้างเฉพาะน้ำยาจริงๆให้ดูท่อแป๊บเดิมที่มาจากญี่ปุ่นก่อนนะครับก่อนที่เราจะ อ่าเก็บรายละเอียดใหม่นะครับ ให้ดูว่าเราคัดเครื่องสวยๆมานะครับตัวนี้เป็น อ่า เจ โอ โฟร์ นะครับเพราะว่าลูกค้าเขาเพิ่มตังค์นะคุยกันแบบลูกทุ่งเลยคือเพิ่มเงินแล้วก็ติดตั้งโทโบอาจารย์รามอีกหนึ่งชุดนะครับก็ราคาก็เพิ่มไปตามที่ลูกค้าต้องการเราจัดให้ครับ เพราะว่าเรามีทั้งบริการเงินสดเงินผ่อน นะครับให้ดูสภาพเครื่องโดยรอบนะครับส่วน ด้านหลังนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นจานไฟวินหรือว่าแผ่นคาร์ด จานกดคาร์ดนะครับเดี๋ยวเรา modify ใหม่ให้สุดยอดไปเลย นะครับ ก็ให้ดูสภาพเครื่องโดยรอบนะครับให้ดูสภาพคัสซีหัวเก๋งนะครับเนี่ยแผ่นคาร์ดเอาอาจารย์สันจะเพิ่ง
ครับ
แผ่นคาร์ดเก่าญี่ปุ่นมันหมดแล้วเนี่ยดูที่อาจารย์สันนี่ครับ
ครับนี่ครับ
อ่ามันหมดอายุขัยแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนแผ่นคาร์ดเนี่ยเราขายได้นะก็จะมีพวกที่เขาเอาไปอัด ก็มาขอซื้อโครงสร้างเก่าไปเราก็ อนุญาตเราก็ขายให้นะครับเพื่อลูกค้าบางท่านที่เขางบน้อยเขาก็จะไปซื้อแต่ว่าของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเรา เราไอ้นี่ครับเราเขาเรียกว่าเราจัดของใหม่ให้ ก็ยังมีพวกตลับลูกปืนต่างๆนะครับที่เอามาเปลี่ยนที่ล้อใช่ไหม
ครับครับ
อ่าอันนี้เกี่ยวกับล้อนะครับเป็นลูกปืน เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ
ใหม่ครับ
เพราะว่าลูกปืนเก่าก็หมดอายุขัยไป อันนี้เป็นลูกปืนล้อหลังนะครับอ่า
อันนี้ก็บอกเบรกหน้าครับ
อันนี้เป็น ตัวกระบอกเบรกหน้านะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เราไม่มีได้โชว์แต่เกาะแกะมาให้ดูด้วยอ่าเพื่อความสบายใจ อ่า เพราะว่ายังไงเราก็ต้องแกะอยู่แล้วนะครับ อ่าเห็นไหมฮะเราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับลูกปืนเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์สันพอดีไม่ได้เตรียมคัตเตอร์ไว้ นะครับช่างโบราณครับไม่พกคัตเตอร์ อ่าลูกปืนเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อความสบายใจ
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นเสื้อวาล์วน้ำนะครับเพราะว่า
ของญี่ปุ่นจะเป็น
ของญี่ปุ่นเขา มาอีกแบบหนึ่งเราต้องเปลี่ยนให้ตามสไตล์ไทยแลนด์นะครับก็เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับ อ่าที่อาจารย์สันนะครับให้ดูแล้วก็อุปกรณ์อื่นนะครับ ไม่ได้จบแค่นี้นะครับเราต้องส่งไป modify ใหม่อย่างเช่นอัดบูชใหม่ กระปุกพวงมาลัยก็ต้องเปลี่ยนซีลใหม่นะครับที่มันอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเปลี่ยนซีลใหม่ นะครับซีลเขาเรียกว่าซีลอะไรนะ
ซีลกระปุกพวงมาลัยครับ
อ่าซีลกระปุกพวงมาลัยนะครับแล้วก็พวกบูชพวกนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า
บูท แท่นดีเก่งครับ
อ่าเนี่ยลูกปืนมาจากญี่ปุ่นมันจะเละอย่างเงี้ยครับ ทำไมเราต้องเปลี่ยนใหม่ก็เพราะว่าถ้าคุณภาพต่ำกว่า นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเพื่อความสบายใจของลูกค้าเรา เราถือว่าเราขายความรู้สึกของลูกค้านะครับ ทำธุรกิจมันก็ต้องมีกำไรนะครับแต่ว่าเราเอากำไรน้อยหน่อย เน้นคุณภาพเยอะเราก็ได้ลูกค้าทั้งปี นะครับก็ เราจะเห็นว่างานที่นี่นะครับเราคัดเฉพาะของมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นหัวเก๋งเครื่องยนต์นะครับคัสซี ช่วงล่างอะไหล่นะครับรวมถึง ช่างด้วยนะครับที่เราคัดสรร ฝีมือมานะครับเพื่อ ทำรถให้กับลูกค้า วันนี้นะครับกำนันก็ขออนุญาตมาแนะนำบางส่วนตามที่เราได้เปิด ช่อง YouTube นะครับตอนนี้จะถึงสี่ร้อยท่านแล้วกำนันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับ เราแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับท่านก็ได้ความรู้ได้ โลกที่กว้างขึ้นโอ้รถประกอบเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ยำรวมมิตรนี่เขาทำดีขนาดนี้ก็ฝากอู่ของเราครับชื่อ
ส.บริสุทธิ์
อยู่ที่อำเภอ
อู่ทองครับ
จังหวัด
สุพรรณบุรีครับ
อ่าโอเค
ของดีมีคุณภาพครับเชื่อผม
อ่า อ่าโอเค